ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะมาที่ตำหนักของ ปู่อนุชิตนะคะ มาเจอปู่ปราสาทพันปีนะคะ ที่ตำหนักด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมีการบวงสรวงนะคะ ขึ้นนะคะ ศาลของแม่วิลาวันเป็นองค์พญานาคนะคะ ที่ จอมปลวกนะคะขึ้น ข้างล่างข้างล่างกระท่อมของ ปู่อนุชิตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยความฝันนะคะของปู่ปราสาทพันปีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอ หลายงวดแล้วนะคะ เพราะว่าปู่ไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ ปู่ปราสาทพันปีเลยนะคะ ว่าฝันได้ตัวไหนนิมิตได้ตัวไหนนะคะ ในงวดนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวตามเอ็ดนี้ไปเลยค่ะ
อ๋อเรื่องเลขบอก
ครับผม
เรื่องเลขนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า หลวงปู่กับหลวงปู่ก็แห้งเนี่ยให้ให้จีวรมาสองอัน
ในฝัน
อืม ให้จีวรมาสองอันแล้วก็ให้เอาจีวรนั้นทำน้ำมนต์ แล้วก็พอทำน้ำมนต์เสร็จจีวรนั้นไปอยู่ในโลงศพ หลวงปู่ก็แห้งมาจับหน้าอย่างนี้ หนูเอาจีวรหลวงตากับหลวงปู่ไปทำน้ำมนต์นะ ทำเสร็จเราก็เอา จีวรหลวงปู่กับหลวงตาน่ะ ไปไว้ในโลง นี่คือปัญหาให้เราคิดกัน
ปัญหาปริศนา
ปริศนา จีวรสองผืน
ค่ะ
อยู่ในโลงศพ
สอง ในโลงศพ
คือเมื่อโลงโลงเดียวมีทั้งจีวรหลวงปู่ข้าวแห้งมีทั้งจีวรหลวงปู่สวง
อืม
อยู่ตรงเนี้ย
แล้วตีปัญหาไงงั้นก็ตีไม่เป็น
เลขสหายหรือเปล่า
ถ้าถ้าให้เราตีเป็นเลขเนาะเราก็ตีเป็น สองสี่เก้า
สองสี่เก้าอ่ะปูเขียนให้เลยกันนะจะได้ง่ายๆหน่อย
เนาะเราก็คิดง่ายๆเนาะเออ
สองสี่เก้าอ่ะ
ก็สองผืนเนาะ
สองสี่เก้า
สองพื้นอ่ะ
อ่า หลวงปู่ก็แปดก็ได้เนาะ
ปูก็เปรตก็ได้อ่ะ
เออเอาถ้าสองสี่แปดสองสี่แปด สอง สี่เก้า ทีนี้มี มีตุมี วันต่อมาอีกก็ฝันเห็นหลวงปู่อีก หลวงปู่ให้ล้วงทวาร ให้ดูว่าหลวงปู่เป็นโรคอะไร
อ๋อ
อันนี้ก็เอาเอานิ้วล้วงทวารหลวงปู่นะอู้หลวงปู่เป็น
อืม อืม
นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งบ่
ฤทธิ์ดวง นิ้วหนึ่งเนี่ย
นิ้วอันหนึ่ง
โอ
นี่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 
แล้วก็ศูนย์
้
นี่นี่นี่ล้วงล้วงทวารนะ
จ้ะ
โอ้
จ้า
ลูกตะปูก็มือละอ่อนใต้มือเอาก็ได้แต่ยื้อกับลูกลูกโตเนาะหูเราเอาก็ฤทธิ์ดวงเมียนทนำพระนี่เลยมือปีกเมร
จ้ะ
อ๋อ
อืม
ลูกตาเลยมือปีกเมร
จ้า
นี่ฝัน
ฝัน
ฝันนะอันนี้ฝันนะฝันในหลวงปู่วันนั้นทั้งคืนนะ
ในโชว์ลาภ
อืม
ก็ก็ไปจอดรถซื้อยาให้หลวงปู่เนาะกินเพราะเป็นฤทธิ์ดวง
จ้า
พอกลับมาอ้าวหลวงปู่ไปไหน นู่นขับตามหาหลวงปู่ไปจนถึงภูเขาก็ก็ตกเหวอ่ะ
อืม
โอ้หลวงปู่ไปนั่งขี้อยู่บนเขาอ่ะ <laughs> ตีได้เอาลงเอาไปจุไอ้แตร่เออไปจุแตร่ให้กูนกระปวดอ่ะ
อ๋อ
เออบักมาตรงแต่เกลียวได้เราแต่เจ เออก็เนื้อเราเราเรื่องรถเราวิ่งไง
อืม
เนี่ย ท่านสื่อมาแค่นี้
อ๋อปู่ซื้อมาแค่นี้
ปู่ซื้อมา
ล้วงทวาร
หลวงทวาร
ของหลวงปู่
ตีเป็นเลขได้ไหมเนี่ย
เป็นหนึ่งแปดไง
ก็หนึ่งแปดอ๋อ
หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปดเนาะ
ศูนย์หนึ่งแปดหรือแปดศูนย์
เออ
เอาปู่เพิ่มอีกตัวหนึ่งเผื่อใครชอบเนาะมันรู้ตัวไหนเนาะพอปู
หรือหนึ่งศูนย์ เผื่อเผื่อคนชอบเนาะ
ปูชอบสับขาเราด้วย
ก็หนึ่งศูนย์เนาะ
จ้ะ
แค่นี้อ่ะ
แค่นี้
อ่านี่ใครมีดวงเอาไปเลย
ใคร
ใครมีดวงเอาไปจัดไป
ชอบเลขไหนก็จัดเลยนะคะ
ชอบทุกตัวก็จัดทุกตัว
เพราะหลวงปู่จะให้แค่ปัญหาพวกเรา
ใช่ให้ปัญหาเราคิดเอา
จ้ะ
เราตีตีเอาเลยตีเลย
เอง ตีเอาเองนะคะ
กระงวดที่แล้วซื้อปนากรถใช่ไหมสามสามแปดสองสองอ่ะ ซื้อแปดสามเขาไม่ขายเขาว่าเขาอั้นซื้อแต่สองสองงวดที่แล้ว
จ้ะ สวัสดีจ้าปู่
สวัสดีค่ะ
ออกออกโทรทัศน์อีกแล้วเนาะเออ
สามช่องเลยค่ะ
จ้ะ
โอ้ได้ออกอีกแล้ว
อยากดังเนาะ
จ้ะ
อยากดัง เออ
อยากดัง
ถ้าสามตัวก็เต็มเต็มก็ดังนะปู่นะเดี๋ยวขอ
เอาทำไมสามเอาหกไปดีเลย
ครับ
เอาว่าไง
ก็ ก่อนที่จะถามเรื่องอื่นเขามาถามความฝันปู่ก่อนนะว่าปู่ฝันดีช่วงนี้ ที่นี่ อ่าที่ตำ
ที่มาวันนี้ใช่ไหม
ครับผม
ที่มาตรงตำหนักพ่อนุชิตนี่นะ
จ้ะ
คือ ปู่ก็ฝันเห็นว่า เขาสองผัวเมียนะไปไหว้ศาล ศาลเล็กๆอยู่ในดินเนาะ ก็พอเขาไหว้กันสองผัวเมียเสร็จก็ ทางนี้กับหลวงปู่ก็เลยเดินไปดู พอเขาเซ่นไหว้เสร็จเขาก็กลับบ้าน ทางนี้ก็ลุกเข้าห้องน้ำตื่นลุกเข้าห้องน้ำ พอเขาเข้าไปนอนอีกก็ฝันอีกก็เห็นที่เดิมอีก เขาสองผัวเมียก็ไปเซ่นไหว้อีก ทางนี้กับหลวงปู่ก็เดินไปดูอีก เขาก็เดินเข้าเซ่นไหว้เสร็จเขาก็กลับอีก ทีนี้พากัน ทางนี้กับหลวงปู่ก็เลยไปถามว่าเลยไปดูศาล ว่าทำ ทางนี้ก็เลยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องจากในดินออกมาตรงศาลน่ะเสียงผู้หญิงร้อง
อืม
เอ้าหลวงปู่ทำไมสองผัวเมียเขาไม่ได้ยินบอก หลวงปู่บอกว่าเขาไม่ให้ได้ยินไม่ให้ได้ยินหรอกลูกพูดอย่างนี้ ใช่ไหม ทีนี้ก็เป็นสว่างพอดีใช่ไหม ทางนี้ก็ พอจะสว่างแล้วนะหลวงปู่เนี่ยจะสว่างแล้วเออสว่างก็สว่างมันถึงเวลาสว่างแล้ว ก็ ทำไมหลวงปู่ไม่ไปกับเขาบอกไม่ไปหรอกหลวงปู่บอกนี้ไปกับหนูนั่นแหละท่านพูดอย่างนี้ ก็เลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เลยโทรมาคุยกับเขา ว่าจริงๆศาลตรงเนี้ยที่เองไปเซ่นไหว้ทั้งสองผัวเมียน่ะอยู่ที่ไหนพี่ก็ไม่เคยเห็นแต่อยู่ว่าอยู่ทางทิศใต้นี่แหละ นะเพราะรู้วันนั้นปู่ไปหาที่บ้าน ให้เห็น ก็ไม่รู้ว่าพี่ตรงนี้หรือเปล่าตรงตำหนักหรือเปล่า ถ้าเป็นตรงนี้พี่ฝันมาเห็นมาก่อนแล้ว
อืม
เห็นตั้งหลายครั้งแล้ว เลยเราก็ตัดสินใจสร้างศาลทั้งนั้นก็ต้องสร้างศาลให้ให้เขา
จ้ะ
เขาก็เลยตัดสินใจสร้างศาลให้ทางนี้จริงๆแล้วทางนี้บอกว่าเป็นเรือนไทยให้แม่มาริวันเพราะแม่มาริวันเนี่ยให้เห็นมานานแล้ว แต่เราพูดคนเดียวเขาก็ไม่เชื่อ
จ้ะ
นะ เลยวันนี้เขาสร้างตำหนักให้แม่แม่มาริวันทางนี้ก็ลงมาบอกกล่าวให้ว่าเออเขาสร้างศาลอะไรนะ
อืม
ที่ร้องอยู่ในดินก็ขึ้นมามาอยู่ในศาลในอะไรตรงนี้จะได้มาสวดมนต์ปฏิบัติกัน ถือศีลกินเจกันไป คือดวงวิญญาณของเขาน่าจะเป็นคู่ของเขาในอดีตชาติที่จองจำจิตว่า กี่ภพกี่ชาติต้องอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยสามี จะไม่ไปเกิด มันเป็นลักษณะอย่างนี้ พอวันนี้เราก็ได้มามาเซ่นไหว้กันใช่ไหมยังไงชื่อเขาขึ้นศาลขึ้นตำหนัก นะ ก็พูดถึงว่า เป็นไปได้ไหมถ้าเรื่องเรื่องกงกรรมกงเกวียนเรื่อง เรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยมันก็มีจริงแหละนะ แต่พูดถึงว่า จะทำยังไงให้คนที่อยู่ในดินแล้วมีดวงวิญญาณที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนี่จะได้มาสร้างบุญร่วมกัน ก็เขาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บตั้งศาลให้เขาเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระ ถือศีลเขาก็ชวนเข้ามาเขาก็ได้บุญบารมีกับเรา เราก็แผ่เมตตาไปให้เขา
ค่ะ
นะ ตรงนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่มาตรงนี้วันนี้
ครับก็ก็เลยได้ได้มาร่วมกัน
จ้ะ
ได้มาร่วมกัน
สวดมนต์แล้วก็บวงสรวง
บวงสรวง
อ่าแผ่เมตตา
แผ่เมตตาเพราะว่ามาริวันเขาไม่ไปอยู่กับใคร ให้อยู่ที่บ้านใหญ่เขาก็ไม่อยู่ใช่ไหมเขาอยากอยู่ตรงนี้ใกล้กับหลวงปู่เขาพูด
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะของปู่ปราสาทนะคะมาวันนี้นะคะมาเจอปู่นะคะที่ตำหนักของ ปู่อนุชิตนะคะ ปู่ก็ได้เล่าความฝันนะคะฝันเห็นหลวงปู่สวง นะคะฝันได้ล้วงทวารของหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม นะคะ อันนี้ก็คือ ฝันนะคะ ความฝันของปู่ปราสาทพันปีนะคะอยู่ที่ ศรีขอรภูมินะคะเอดนีไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะคะเพราะว่าปู่ไม่ว่างนะคะท่านผู้ชมคะ ปู่ให้วันนี้นะคะสองสี่แปด สองสี่เก้าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะคะ ฝันแล้วก็นิมิตเห็นนะคะ ค่ะให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะดูเป็นแนวทางนะคะ ส่วนตัวเลขจะถูกไม่ถูกจะเข้าไม่เข้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะ ค่ะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับตัวเลขของปู่ปราสาทก็เคยให้แม่นให้ถูกอยู่นะคะแต่ว่า ปู่ก็ไม่ว่างเอ็ดนี้ก็เลยไม่ได้ตามนะคะปู่งานยุ่งมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ ให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านนะคะก็เป็นศิษย์ของ หลวงปู่สวงอีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ